สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมนะคะ เสาห้านะคะนี่นะคะ มาดูกันนะคะว่าเสาห้านะคะรู้สึกยังไงนะคะ เมื่อน้องขวัญนะคะ จะมาแอบอัดคลิปนะคะ แต่ว่าเสาห้ามองเห็นก่อนแน่แน่นี่ฟุ้งเลยนะคะ กระจายฟุ้งเลยนะ <laughs> โอ้โหเสาห้าใจเย็นๆนะคะ ขนาดโยนสับปะรดให้กินนะแต่ฟุ้งนะคะ เพราะว่าเขาแบบเหมือนกับแบบว่าไม่ชอบให้คนรบกวนอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะคะ น้องขวัญก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าน้องขวัญอยากถ่ายคลิปนะคะ ให้กับแม่ๆนะคะ ได้ชมน้องนะคะ ตอนนี้แบบที่หลับที่นอนนี้ยังไม่ได้เก็บกวาดทำความสะอาดเลยนะคะ ยังอยู่ปกตินะคะ ต้องรอพี่ควานอุ้ยนะคะ กลับมาจากตัดหญ้านะคะ ถึงจะได้มาเก็บกวาดนะคะทำความสะอาดที่หลับที่นอนของเสาห้านะคะ ดูดูดูเห็นน้องควานถ่ายคลิปแล้วก็จะเดินหนีนะคะ ตอนนี้แบบ <coughs> หันหลังให้กับน้องควานเลย เอาเดินไปแล้วเดินไปแล้ว ไม่รู้จะเดินไปไหนนะคะ ดูดูนะคะ อันนี้คือการแอบถ่าย แต่ก็มีรายการนะคะ หันมาเหล่ๆมองดูว่าจะถ่ายไปถึงไหนอะไรประมาณนี้นะคะ นี่นะคะคือการแอบถ่ายเสาห้านะคะ ดูดูเสาห้าทำนะคะ แบบยังไงล่ะคะทุกท่านแบบน้องขวัญอะไม่ได้อัดคลิปนะคะ มาแบบนานแล้วนะคะ ไม่ได้อัดคลิปนะคะ ลงให้กับแม่ๆพ่อๆพี่ๆนะคะ FC นะคะ ได้รับชมกันนะคะช่วงนี้น้องขวัญก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะคะ สักเท่าไหร่นะคะ <coughs> นี่นะคะ ดูหันหลังให้แม่ๆเลยนะคะเสาห้าทำไมแบบไม่สนใจเลยไม่สนใจกล้องเหมือนกับแบบเดินหนีกล้อง แต่ถ้าอยู่กับพ่อจะสนใจกล้องอะไรประมาณนี้นะคะวันนี้พามาชมนะคะวันสบายๆนะคะ กับน้องเสาห้าอ้าวโยนน้องกวานไม่ได้แต่โยนใส่แปลงหญ้าได้อ้าวตอนนี้นะคะเสาห้าเริ่มแบบมัวไปแล้วมัวไปหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็จะหันกลับมาอีกสักพักหนึ่งก็จะหันกลับมานะคะ หรือเปล่าหรือยังไงนะคะ หรือว่าจะล่อให้น้องขวานเข้าไปหรือเปล่านะคะ เสียใจนะเสาห้าแม่ไม่เข้าหรอกนะลูก <laughs> นะคะ พอมาปีนี้นะคะ น้องก็โตขึ้นเยอะเลยนะคะ แม่แม่จ๋าน้องก็โตขึ้นแบบโอ้โหเต็มที่นี่บอกแล้วว่าต้องหันมา อันนี้เราแอบถ่ายนะคะ เราหลบๆอยู่ในมุมนะคะ เราก็กลัวจะโดนต้นสับปะรดนะคะ กลัวนะคะ กลัวโดนต้นสับปะรดกันนะคะ อันนี้คือการแอบถ่ายนะคะ นี่นะคะ เราก็หลบอยู่ในพุ่มไม้นะคะ กลัวนะคะ กลัวต้นสับปะรดมากเลย นี่เสาห้า เสาห้าเอ้ยนะคะ ดูนะคะ มองแล้ว มองแล้วนะคะ อาการน้องตอนนี้คือแบบกำลังจะง่วงง่วงนอนหรือเปล่าหรือยังไงนะคะ เล่นดินแล้วนะคะ เล่นดินแล้ว อีกสักพักก็เฟี้ยงดินใส่หนูแหละนะคะ เฟี้ยงหน้าเฟี้ยงหลัง อีกสักพักก็เฟี้ยงดินนะคะ ใส่น้องขวานนะคะ โอ้ยตายเลยเสาห้า <laughs> แต่ขาเนี่ยแบบเก๊กหล่อตลอดนะคะ ขาหลังนะคะ ไขว้ ไขว้ ทำไมไม่ไขว้ขาหน้าเสาห้า <laughs> เสาห้าบอกว่าไม่ไหวแล้ว อยากนอนแล้วนะคะ อยากนอนมากๆเลยนะคะ ดูนะคะ นี่นะคะ อาการเสาห้า อ้าว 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 คือน้องไม่ค่อยสบายนะคะ ช่วงนี้นะคะ น้องไม่ค่อยสบายนะคะ นี่นะคะ น้องก็เหมือนกับแบบว่าจะถ่ายท้อง แต่ก็ไม่ได้ถ่ายท้องนะคะ ขี้ก็แบบปกตินะคะ ไม่ใช่ขี้เหลวนะคะ นี่นะคะ แบบน้องเหมือนกับแบบยืดร่างอะไรประมาณนี้นะคะ อาการน้องก็จะประมาณนี้นะคะ <coughs> นี่นะคะ มาดูความหล่อนะคะ จักไม่รู้ว่าหล่อ ไม่รู้ว่าขี้เหร่ เราก็ไม่รู้เนาะตรงนี้ แต่รู้ว่า <laughs> เรามาอัปเดตนะคะ ให้กับได้ชมนะคะ ให้กับแม่ๆนะคะ ได้ชมน้องกันในวันนี้นะคะ นี่นะคะ ฝากน้องด้วยนะคะ ท่านใดที่ผ่านมารับชมคลิปนะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้กับน้องด้วยนะคะ คอมเมนต์นะคะ เป็นขวัญกำลังใจให้กับน้องควานด้วยนะคะ น้องช้างด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้นะคะไม่ดีประการใดนะคะ ต้องขอโทษขออภัยทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ